ตอนที่หนึ่ง เวรดึกกับความเงียบที่ไม่ธรรมดา ฉันชื่อแป้ง เป็นพยาบาลประจำอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เวรที่ฉันไม่ค่อยอยากได้เลยคือเวรดึก แต่คืนนั้นฉันจำใจต้องอยู่ เพราะเพื่อนป่วยกระทันหัน เวลาประมาณตีสอง ฉันเดินตรวจรอบตึกตามปกติ ห้องที่ฉันไม่ชอบเดินผ่านที่สุด คือห้องเก็บศพ มันอยู่ตรงมุมทางเดินด้านหลังสุดของตึกผู้ป่วย มืดและเย็นเสมอ แม้จะเป็นหน้าร้อนก็ตาม แต่คืนนั้นมันเย็นกว่าทุกคืน แสงไฟในห้องที่ควรจะปิด ตอนที่ฉันเดินมาถึงหน้าห้องเก็บศพ ฉันสังเกตว่าไฟในห้องเปิดอยู่ ซึ่งมันแปลกมาก เพราะไม่มีใครเข้าไปเก็บศพตอนตีสองแน่นอน ฉันมองผ่านกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดพยาบาลกำลังยืนหันหลังให้ เธอไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ยืนนิ่งๆ ฉันเคาะกระจกเรียก ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่จู่ๆ เธอก็ค่อยๆ หันหน้ากลับมา ช้าๆ และเงียบ ใบหน้าที่ไม่มีในบัญชีรายชื่อ หน้าของเธอซีดมาก เหมือนคนที่หมดเลือดไปทั้งตัว ฉันรีบกลับไปที่ห้องพยาบาล เปิดกล้องวงจรปิดดู ไม่มีอะไรเลยในห้องนั้น ฉันไปถามเจ้าหน้าที่เวรกลางคืน ไม่มีใครเข้าไปเลย และที่ช็อกที่สุด พอฉันลองเอารูปของพยาบาลในแผนกมาเทียบ ไม่มีใครที่หน้าตาเหมือนเธอเลยแม้แต่คนเดียว ความลับของห้องเก็บศพ รุ่นพี่คนหนึ่งในโรงพยาบาลเล่าให้ฟังว่า เมื่อห้าปีก่อน มีพยาบาลฝึกงานคนหนึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะเข้าเวร ศพของเธอถูกเก็บไว้ในห้องเก็บศพห้องนั้น แต่ที่น่าขนลุกคือ เธอยังใส่ชุดพยาบาลอยู่ และไม่มีใครกล้าเข้าไปย้ายศพในตอนกลางคืน ตั้งแต่นั้นมา หลายคนเจอเธอในลักษณะเดียวกัน ยืนนิ่ง ๆ มองออกมาจากในห้อง โดยไม่เคลื่อนไหว คืนสุดท้ายที่ฉันอยู่เวรดึก หลังจากวันนั้น ฉันไม่กล้าอยู่เวรดึกอีกเลย แต่สิ่งที่ฝังใจที่สุดคือ ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านห้องนั้น ฉันจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองตามฉันจากข้างในกระจก และถึงแม้ตอนนี้ฉันจะย้ายไปทำงานที่อื่นแล้ว บางคืนฉันยังฝันถึงเธออยู่เลย ฝันว่าเธอยืนอยู่ในห้องนั้น แล้วยิ้มให้ฉันอย่างช้าๆ ถ้าคุณเคยเจออะไรคล้ายแบบนี้ หรือเคยเดินผ่านห้องเก็บศพในโรงพยาบาลตอนกลางคืน เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ได้เลย และถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณขนลุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า